สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Hyundai H1 นะครับเป็นล้อประมาณปีสัก หนึ่งแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ติดรถนะครับ เป็นลายก้านคู่หน้าเงา นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้ว นะครับล้อตัวนี้ นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับใส่รถ Hyundai H1 ได้ทุกรุ่น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน ล้อตัวนี้ถ้าเป็นล้อแท้นะครับจะไม่มีตา H1 หรือตา Hyundai ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะเป็นแค่บอกว่าเป็นล้อ หกรูนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็เป็นล้อขนาดขอบสิบหก นะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะนะครับอ่า นะครับสวยงามนะครับสเปคเดิมแท้เลยนะครับอย่างนี้ดีกว่า นะครับล้อตัวนี้ ล้อตัวนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบในบรรดาล้อฮุนไดทั้งหมดทุกรุ่นตัวนี้ติดหนึ่งในสามแน่นอนนะครับสำหรับในปัจจุบันนี้นะที่ลูกค้าถามหาใส่กัน และข้อดีของการที่คุณใส่แค่สิบหกนะครับไม่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยมันจะนั่งสบาย นะครับนั่งนิ่มนะครับเวลาใช้งานเหมาะกับรถตู้เพราะรถตู้คุณอย่าลืมนะเวลาขึ้นรถเต็มคันเนี่ยนั่งกันเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นหลายร้อยโลนะ นะครับก็คือพูดง่ายคือมันเป็นการบรรทุกของดีๆนี่เองนะครับใส่ล้อขอบเล็กๆไว้นะครับเอาแก้มยางมาใช้นั่งให้มันสบายดีกว่าผมแนะนำ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ